คอกถิ่มตังยึงอยู่นอกแล้วพี่น้องตื่นมาเมื่อนี้ <coughs> ขอพื้นที่ไร้สาระอีกอีกคลิปพี่น้องเรื่อยๆ ไม่มีคลิปใดที่ไม่ไร้สาระ ฮันเด้นะเจ็บกินไข่ตัวเองคายออกว้าย คือแปลนแล้ว เตียงไผ่นี่คือแปลนแล้ว สวัสดเสวยตาบัดนี้พี่น้องหายห่วงเลย บ่มีคอกเลย ห่านห่านสิตกสิตก อืออืออือ สิตกมันบ่ได้คือมันในเฮือนเด้อ ขึ้น ขึ้น ยับขึ้น ยังหึงแล้วมันสิยับขึ้นยังหึงมันสิยับขึ้นมีแต่มันยับลง <coughs> นี่แม่เก็บมักแป๊บ บรรยากาศก็จักแนใด วูดฮอดวูดหนาว อืมช่างเด้ เออ เออขึ้นไปขึ้นไปสอเขาอยู่เทิงบ่ เขาเห็นยังอยู่เทิง จักสิได้ยังปั่นเศร้ามันนี่พี่น้องถ้าเบิ่งนั่นเอื้อม นี่เรากินข้าวอิ่มจนเอื้อมบ่หึ อิ่มแล้วโต หมู่แล้วพอได้อิ่ม บ่มีบ่อนพาดเครื่องพาดคองนะบาดนี้พี่น้อง ป้าอุยุอยู่พันได้เก็บ ไปนั่งดินก่อนไปอ่ะมันเป็นแปลนอ่ะ หมุนมันไปตาอยู่ก็ได้นี่นะ เบิ่งมันไปตาอยู่ก็ได้นี่นะ อืมไปตาอยู่นี่นะนี่ ไปตาอยู่ก็บ่อยู่ เป็ดเป็ดเป็ด เกือบมีบ่ใส่เป็ดเป็ดเป็ดลูกเป็ดเป็ดเห็นบ่น่ะ ป้าโถงามอีนี่น่ะเป็ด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 อย่าเฮ็ดแดะนะมันคมแล้วนะแม่ตัดมาใส่บนเกลือหัวอาหารมันน่ะ เพื่อเข้าไป ผู้มาอีกแล้วมาอีกแล้วพอมาอีกแล้วผู้ ผู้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  เลยจังไหนพอเอามามันไปบ่เฮ้ย เป็ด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 อ้าตัวน่ะเป็ด ตัวเหลืองอีหลีนี่เป็ดยังเป็ดขาวหรือเป็ดหม่น อีสี่โตมาพี่น้อง
สองสี่หก
เยี่ยม ป๊าบแต่สะออนมาเบิ่งให้เบิ่งก่อน
ใส่น้ำดอกอันนี้ นี่หัวอาหารจะใส่
มันหลายโตใส่หัวอาหารให้มันก็ได้หลายๆโลด นี่ เห็นบ่เห็นบ่ จักโตพี่น้อง หัวเลยซ้อยอยู่ไปแต่สร้างคัก ของยิงแม่เนี่ยสิบเอ็ดโตบ่ของเราน่ะ หาผามาปกเอาบัดนี้ เยอะ ใส่ซองอันเลยบ่ แม่ว่างกว่าแม่สิไปเอาหัวอาหารมาทุบใส่
มันก็ใกล้แล้วมันตอบ
ปิดไว้ทางเทิงกะ
ปิดแล้วมันสิบ่
เจ้าก็ซิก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 ไปให้มันอันนั้น อันสิเบิ่งมันเฮ็ด เออสีกไปเบื้องนี้ให้มันเหลือน้อยก็อย่ามัน มันได้บ่อนอันนั้นสุ่มมันน้อยเฮ้ยเนาะ เป็นตาสะออนพี่น้อง โอ้โหหัวหลอกซอง
อืม
งุมลงตี ป้าป้าป้าอาบน้ำเจ็ดโมงปลายๆแล้วนี่ อืมเห็นบ่ลูกเป็ดกับกาบกับกาบกับกาบ กับแกบกับแกบกับแกบ เป็ดเป็ด เอาน้ำใส่ใส่เฮ้ย
นี่แหละ
มันบอกกินบ่ในอ่างใหญ่นะ อืมแต่สะออนพี่น้อง ยังผักอีกจักแม่นี่เฮ้ย
เป็ดเขาได้ยัง หนึ่ง สองยัง ยังสามแม่
ยังสามแม่ต้นนี้เป็ดไผ่สะ
ฮะ
ต้นนี้เป็ดไผ่สะ
เป็ดเขานั่นแหละตัวไอ้แม่ออกมา
<laughs> เขาบ่อยู่ เขาบ่อยู่อีเมอามา
เป็ดเอาหากับไข่
เออ
ถ้าเอาตัวนั้นของเฮาวันนี้พ่อ
หาเลี้ยงพอได้แต่กินนี่แหละนะพอนะพอนะไปหาอาบน้ำนะมันเช็ดมันสวยเลย แล้วผัดบ่ทวงบ่ทันเพื่องพี่น้องตะเคียบไปแก่เพื่อง ผักหญ้าขาหุ่นเฮาก็มีพอได้กินอยู่พี่น้อง ผักกาด ผักบัวผักเสริมผักแพรว ผักหอมเปรย์เบี้ยหมักเพชรผักหอมปลอมพี่น้อง ที่สำคัญคือผักนางเลิศ ผักนางเลิศพี่น้องเจ้าในสิบหันลิ้นได้จะลิ้นอีกแล้วนะพี่น้องเนาะ มากระถอกขะทินอ้ามักหุงสุก อ้ายบ่ได้กินแต่เฮิง จะหน่อยพี่น้องจะหน่อยไปไปกิน ป้าเบี้ยหมักเพชร จักรถไฟคันนี้นะอันนี้คือ อันต้นมะละ พี่น้องคืออันอิหยังก็ผักสไลด์ อยากออมใส่ปลาดุกด้วยเนาะ <coughs> เอ้าพอสิมาใส่ขอยไปเอาแพไปเอาเองที่อุ้มลูกอยู่นี่ ตะเพืองพี่น้อง เพือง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  เพืองตะเคียวไปแก่มา โอ้ ยังบ่เบิดได้นี่พี่น้อง ยังบ่เบิดยังบ่เบิด เฮ้ย สั่งเด้สั่งเด้ โอ้ฮะ พอได้อันนั้นอยู่พี่น้องมะเขือกับพร้อมเป็นดอก ยายเห็นอยู่บ่หงสุกนะ อาสิไปปิดนี่เอามานะ โอ้ย ถึงไหมเนาะเตี้ยจังเลย <laughs> หาบอลเหยียบขึ้นกับพี่น้อง โอ้ย หน้าดำตัวได้แม่ มันเป็นหยัง
มันคือเป็นลาดนะ
ในสายเป็นลาย
เด่นนะเด่น นะเด่น
เออเดี๋ยวคือเป็ดกือค่ะนะแม่
เออ
เออเป็ดตัวน่ะลืมสังเกตหน้าดำๆน่ะ เว้ มันสือต้นมัน เป็ดเจ้าจักโตกูรวมเบิดอันนี้นะ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดเป็ดเฮาจักโตบัดนี้นะ
แล้วมันก็สิบสี่
เออ สิบเอ็ดกับสิบสี่ป้าโตสหาโตพูดอันนี้นะ ก่อนเอ้ยเป็ดละลายนี่คือมันเรื่องเป็ดเด้อก่อน
อย่าลืมลกหางมันได้นะช่วงนี้มันหางยาวเลยได้นะช่วงใหญ่นะจับลกน้ำมันจะใหญ่ไวนะ
<laughs> มันบอกเอาหัวอาหารมาให้
เอาหัวซื้อหัวอาหารเป็นหน่อยนะทงทิศพันหนึ่งนะเพราะว่ามันใหญ่มันใหญ่ไว
เอาหัวอาหารหมูให้แล้วมาทุบให้มัน
บอกว่าหัวอาหารหมูนะมันหัวอาหารมันใหญ่แล้วอันนั้นนะซื้อหัวอาหารเป็ดหน่อย หัวอาหารเป็ดหน่อยอันทงทิศพันนะนะก็เห็น
เอาเขาเอามาให้มันกินแต่เก่าบ่เป็นหัวอาหารหมูซะบ่แม่
หัวอาหารหมูมันก็มีเบอร์หนึ่งมีแต่หมูน้อยเอาหมูน้อย มันก็มีเบอร์หนึ่งของหมูน้อยพุ่น
เออ
อันนี้ก็ให้กินกับมันใหญ่พุ่น
บ่ได้ทุบให้มันบ่ได้บ่ เอามาเดี๋ยวทุบให้มันโลด
โอ้ ซื้อทงสิบพันนะมามันมันใหญ่ไว้กว่ากัน แต่ที่มันมีหัวอาหารหมูน้อยหัวอาหารเบอร์หนึ่งเขาเอามาให้ก็ได้
เอ๊ะ
นี่หยัง กูเขาไปขังแม่น้ำเป็ดนี่มึงดื้อนะ
มึงเลี้ยงคือกระเป็ดเลยนะปะโลดนะ
เออเบิ้งกูสิป้อนเข้าไปเบิ้งเป็ดจะมาปวด
<laughs> มึงเลี้ยงคือเป็ดนะครับปะโลดนะ
ตายโลดเป็ดนะบ่ได้ย่างดอก
เอ้ยยายยายเขาไปขั้นเป็ดได้ไว้ อืมแต่สะอ่อน ผู้มาลินแต่กระสวดเพิ่นเอาเขาไปค้างหานหัวมันงาหูติ นี่มันได้ตอดหญ้าตอดยุงไปนี่
อืมอยากไปแล้วอ่ะมาแม่พา
ปะปะปะเข้ามามามา ปั้นข้าวพี่น้อง ก้นเขียนให้แอนมาเด้อมาเด้อ ที่เจ้าสิเอียงจะมาเปิดคลิปบอก ของเขา ต้มไข่เป็ดพร้อม เอาบวกมาเดี๋ยวมาปัด หุงกับซุปจนเรืองก็ยังมียาง ต้นเป็นอันนี้เนาะแม่
โอ้ยตัวใดมันกันของฮักกะปิดลงก็เขาปาดยางมันออกเนี่ย
ตำเกินแห่กับตำมันมากับเชือกมัน อยากเป็ดอันนี้อยากเป็ดพี่น้อง
เอาอีนอก
ตามหน้าก็ได้
มันเปียก ที่หันในปกเอามันแดดค่ะ อืม รถใหญ่ไปบ่ได้เลยจะซื้อกระตุกไปทำทางเขาเช้าหลัด
เอามาก่อน เข้าเอาไปเข้าไป
อืมอูออกมาเลยครับ
ลูกมันจะหาพันเลย
ให้มันให้มันแน่นึงนั่นน่ะผู้ผู้ปกพี่
ถึงเตียงก็บ่
ให้มันแน่นึงอันดีโดนน่ะ
พี่โป๊กของมันอยู่ชายเบยก็คือมาเอาเนี่ยเอาเนี่ย
ให้มันแน่นึงมะ
อืมเอานี่
จะขึ้นเอาไหมเอาให้น้องอย่าไปเอาไหมมึงนะ
อยู่นะอยู่ มาหอกมาหมก
เอาให้น้องแน่ให้น้องดินซื้อดอกมันบ่ได้กินดอก อันนี้เราก็กุ้งอยู่เบิดมื้อ
เจ๊ยิ้มกัน
แต่ว่าถูกใจ
แล้วนุ่งจนได้เอาให้ลอยดัง